เกิดเหตุระทึกกลางกรุงเมื่อสิบเอกวัย 33 ปี ซิ่งเก๋งหลอนคีตามีนไล่ล่ากลางถนนบางเขน พุ่งชนระนาว 6 คัน ก่อนรถเสียหลักพุ่งชนฟุตบาท สุดท้ายถูกรวบคุมตัวสิ้นฤทธิ์ โดยเหตุเกิดเมื่อเวลา 17 นาฬิกา 15 นาทีของวันนี้ ขณะตำรวจจราจร สน.บางเขน ปฏิบัติหน้าที่กรมทหารราบที่ 11 ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ทหารว่ามีรถยนต์ต้องสงสัย ขับเข้าไปในพื้นที่กองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบก แต่ไม่ยอมให้ตรวจค้น และเร่งเครื่องหลบหนีออกมาบนถนนพหลโยธิน ตำรวจจึงกระจายกำลังสกัดจับ กระทั่งพบรถต้องสงสัยขับย้อนศรอย่างอันตราย บริเวณสะพานข้ามคลองบางบัว และเฉี่ยวชนรถประชาชนเสียหายรวม 6 คัน จากนั้นยังพยายามหลบหนีมุ่งหน้าวงเวียนบางเขน ก่อนเลี้ยวเข้าถนนแจ้งวัฒนะ การไล่ล่าสิ้นสุดที่หน้าคอนโดในซอยแจ้งวัฒนะ 1 เมื่อรถเก๋งเสียหลักปีนฟุตบาทชนกำแพงคอนโด ยางหน้าซ้ายแตกไม่สามารถไปต่อได้ ตำรวจและทหารจึงเข้าควบคุมตัว ทราบชื่อคือสิบเอกรุ่งโรจน์ จริยากูล อายุ 33 ปี จากการตรวจค้น พบคีตามีนบรรจุในซอง 3 ถุงเล็ก ซุกซ่อนในกระเป๋ากางเกง แต่ไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดของกลาง และนำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย